ค่ะสวัสดีค่ะ ใกล้ช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงมาเต็มที่แล้วนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะได้มีคลิปดีๆนะคะ มานำเสนอในช่วงนี้ค่ะ กับการประดิษฐ์กระทงค่ะด้วยวัสดุธรรมชาตินั่นก็คือจากใบตองนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่ายและก็ไม่ทำให้น้ำเสียด้วยนะคะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับการประดิษฐ์กระทงด้วยใบตองนะคะ อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะประดิษฐ์กระทงเรามารู้จักกับอุปกรณ์และก็วัสดุที่จะใช้ในการประดิษฐ์กระทงกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ จะต้องมีนี่เลยนะคะ ใบตองนะคะ ใบตองซึ่งเป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่ายในที่บอกไปนะคะ อันดับที่2นะคะ จะใช้เป็นนี่เลยค่ะ ไม้กลัดนะคะแต่ก่อนก็คือจะเป็นตะปูเข็มก็ดีนะคะ แต่ว่าเนื่องจากนะคะตะปูเข็มจะไม่ย่อยสลายและก็เป็นอันตรายด้วยนะคะ จึงเชิญชวนให้ใช้เป็นแบบไม้กลัดนะคะ สลายง่ายแล้วก็ความคมก็ไม่คมนะคะ ปลอดภัยด้วยค่ะ แล้วต่อมานะคะนั่นก็คือดอกไม้นะคะ อันนี้เลือกใช้ดอกดาวเรืองนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่หาง่ายแล้วก็มีความหมายดีนะคะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ และนอกจากนั้นค่ะก็จะเป็นต่อมานี่เลยค่ะกรรไกรนะคะ ต่อมากระทงก็ต้องมีธูปเทียนนะคะ เพื่อเป็นการบูชาพระแม่คงคานะคะ และสุดท้ายค่ะนั่นก็คือนี่เลยค่ะท่อนกล้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ทำการห่อด้วยใบตองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะนี่แหละค่ะก็คืออุปกรณ์ในการเตรียมความพร้อมที่เราจะหัดทำกระทงกันค่ะเอาละค่ะสำหรับวิธีการทำกระทงด้วยใบตองวันนี้นะคะ เรานำวิธีการทำกระทงแบบง่ายๆมา2รูปแบบด้วยกันนะคะ จะเป็นการพับกระทงแบบง่ายๆนะคะ อันนี้คือแบบแรกค่ะนะคะ อันนี้ก็คือแบบง่ายๆนะคะ เป็นแบบมุมสามเหลี่ยมง่ายๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบที่2นะคะ จะเป็นรูปร่างเหมือนกลีบบัวนั่นเองนะคะ อันนี้คือแบบที่2ค่ะเอาละค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการฉีกใบตองกันก่อนนะคะ ใบตองสังเกตง่ายๆนะคะ ใบตองของเรามันจะเป็นลักษณะของเส้นขนานนะคะ ซึ่งง่ายต่อการฉีกมากๆนะคะ ซึ่งขนาดของใบตองที่เราจะเลือกใช้นะคะ จะมีความกว้างประมาณนี้ประมาณ 5-7 เซนนะคะกำลังสวยงามค่ะ และการฉีกใบตองเราจะไม่ได้ใช้กรรไกรตัดนะคะ เราจะฉีกด้วยมือเลยนะคะ โดยการใช้หัวแม่โป้งนะคะ กดไปที่ใบตองนะคะ แล้วก็สามารถกดให้ฉีกขาดได้เลย โดยเรากะระยะนะคะ ประมาณ 5-7 เซน หรือสังเกตเส้นใบตองนะคะ ที่เป็นเส้นคู่ขนานเนี่ยประมาณ 5-7 เส้นนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ฉีกออกมานะคะ ได้แล้ว1ชิ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการฉีกใบตองมา เรามาดูชิ้นที่2กันนะคะ กะด้วยสายตาก็ได้นะคะ นี่คือชิ้นที่2ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ขนาดใบตองตามที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มการพับเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ การพับวิธีแรกนั่นก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยม แต่จะเป็นสามเหลี่ยมสองชั้นด้วยกันนะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ เรากะใบตองกึ่งกลางด้วยสายตานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มแรกเริ่มจากการพับเข้ามาก่อนนะคะ เฉียงประมาณ 45 องศานะคะ อันนี้คือพับแรกนะคะ แล้วก็พับมาอีก1ครั้งนะคะ พอพับมาอีก1ครั้งปุ๊บนะคะ ใบตองจะอยู่กึ่งกลางของใบของเส้นแบ่งกลางพอดีนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านซ้ายก็พับมาเอียง 45 องศาเหมือนกันค่ะ แล้วก็พับเข้ามานะคะ ให้ชนกันนะคะ นี่นะคะ ก็พอชนกันเสร็จปุ๊บ ลักษณะใบตองก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทำอย่างไร เราก็นำไม้กลัดนะคะ ไม้กลัดที่เราเตรียมไว้นะคะนำมากลัดใบตองไว้นะคะ โดยการเสียบเข้าไป1ครั้งนะคะ1ครั้ง แล้วก็เสียบลงไปอีก1ครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นใบแรกแล้วนะคะ แล้วเราก็มาทำอีก1ใบค่ะ พับเหมือนกันนะคะ เฉียง 45 องศานะคะ แล้วก็พับเข้ามา 1 2 ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็นำมาซ้อนกันนะคะ นำมาซ้อนกันได้เหมือนอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำ ไม้กลัดนะคะ มากลัดอีก1ครั้งค่ะ โดยการกลัดไม้กลัดเราจะเสียบจากด้านล่างนะคะ เสียบจากด้านล่างนะคะ เสียบขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เสียบด้านหน้าลงไปด้านล่างอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็ได้แล้ว1ชิ้นนะคะ และเราจะทำอย่างนี้นะคะ ไปประมาณสัก 10-15 ชิ้นนะคะ หรือตามขนาดของท่อนกล้วยที่เราเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะ หลังจากที่เราพับใบตองนะคะ ได้ตามแบบที่เรากำหนดไว้นั่นคือเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ซ้อนกันเป็น2ชั้นนะคะ และต่อจากนี้เราจะมาทำการประกอบกระทงกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำการตัดใบตองส่วนเกินออกนะคะ นั่นก็คือส่วนหางใบตองด้านล่างนะคะ ตัดเป็นลักษณะการเฉียง 45 องศาเหมือนเดิมนะคะ ตัดทำไมจะต้องตัดออกนะคะ เนื่องจากเราทำการซ้อนทับใบตองหลายๆชั้น แล้วจะทำให้เกิดความหนา แล้วก็ทำให้รูปกระทงไม่สวยงามนั่นเองค่ะนะคะ เราจะได้เป็นงานลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะทำการประกอบนะคะ ชิ้นงานที่เราได้แบบนี้นะคะจำนวนสักประมาณ 10-20 ชิ้นนะคะ เราจะมาทำการวางรอบท่อนกล้วยนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้ที่เราได้ห่อใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรียงแบบนี้ไปตามเส้นวงกลมนะคะ รอบวงกลม 2 รอบด้วยกันจะเกิดมิติที่สวยงามนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ พอเรียงซ้อนแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็อีกหนึ่งชั้นก็จะมาทับระหว่างช่องว่างนะคะก็จะเป็นงาน2ชั้นนะคะเหมือนเปรียบเหมือนดอกไม้กลีบดอกไม้ที่ซ้อนกันหลายๆกลีบค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเรียงเสร็จแล้วก็นำไม้กลัดนะคะเสียบลงไปนะคะ แล้วต่อด้วยชิ้นต่อมาเลยค่ะ ไม้กัดเวลากัดไม้นะคะเราจะต้องกัดเอียงประมาณ 45 องศาเช่นกันนะคะเพื่อให้เกิดความแน่นความหนืดนะคะไม่ให้ใบตองเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ อันนี้คือเป็นรอบแรกนะคะเป็นชั้นแรกถ้าเปรียบเหมือนดอกไม้ก็จะเป็นกลีบดอกไม้กลีบชั้นแรกนะคะ ค่ะนี่เราก็ได้ชั้นแรกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อชั้นที่2กันเลยค่ะ กลีบที่เรานี่ก็มาใส่ช่องว่างนะคะช่องว่างระหว่างกลีบที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โอเคได้2ชั้นนะคะเรียบร้อยสวยงามนะคะตามท้องเรื่องนะคะลำดับต่อไปเราจะทำการปักดอกไม้กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เลือกใช้ดอกดาวเรืองนะคะการปักดอกไม้เราเริ่มจาก ตรงกลางก่อนเลยนะคะดอกแรก แล้วก็ต่อมาตีวงกว้างออกมานะคะ การปักดอกไม้เราจะปักไม่ให้เห็นรอยไม้ที่เรากัดใบตองไว้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราจะปักให้ทั่วบริเวณตรงกลางของใจกระทงเลยนะคะดอกไม้ส่วนมากเขาก็จะใช้ดอกดาวเรืองหรือดอกกล้วยไม้นะคะขึ้นอยู่กับตามฤดูกาลค่ะแต่ส่วนมากก็จะนิยมใช้ดอกดาวเรืองกันเนื่องจากความหมายของดอกดาวเรืองค่อนข้างจะดีนะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็คือเราใส่ดอกดาวเรืองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ รูปแบบกระทงนะคะ เป็นกระทงเย็บแบบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็นำมาประกอบกันนะคะ2ชั้นด้วยกัน แล้วก็ใส่ดอกไม้ตกแต่งนะคะ สวยงามไปที่เรียบร้อยแล้ว และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ ปักธูปปักเทียนเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นการเป็นสัญลักษณ์การแสดง ความ ขอขมานะคะ พระแม่คงคานั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของความเชื่อนะคะ เราก็จะมีการใส่เหรียญหรือว่าเส้นผมหรือเล็บนะคะ ใส่เข้าไปในกระทงด้วยเพื่อลอยความทุกข์ความโศกออกไปจากชีวิตด้วยค่ะ สวยงามไหมคะค่ะ แบบที่2นะคะ การพับกระทงแบบที่2นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของกลีบบัวนะคะ นั่นก็จะใช้ใบตองนะคะ ขนาดเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนเลยค่ะ นะคะ นี้ใบตองที่ว่านะคะ ขนาดประมาณ 5 ถึง 7 เซนติเมตรค่ะ เริ่มต้นนะคะ ลักษณะของการพับเหมือนกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เฉียง 45 องศานะคะ แล้วก็มาตรงกลางนะคะ แล้วก็ 45 องศา แล้วก็มาตรงกลาง นี่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าเราจะทำการ ทำเหมือนกลีบบัวนั่นเองนะคะ โดยการนี้นะคะ หันด้านใบตองที่ด้านชิดกันเนี่ยนะคะ ออกไปด้านนอกนะคะ ด้านนี้หันเข้าหาตัวเรานะคะ เอานิ้วชี้นะคะ สองข้างกดไว้นะคะ แล้วก็พับบิดเข้ามานะคะ พับบิดเข้ามานะคะ ด้านขวาลงข้างล่าง ด้านซ้ายหักเข้าไปทับนะคะ อีกครั้งนะคะ นิ้วชี้กดนะคะ ด้านขวาหักเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายหักทับเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเกิดเป็นช่องว่างนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งดูด้านข้างก็จะเป็นรูปเหมือนกลีบบัวนั่นเองค่ะ และหลังจากทำได้แล้วนะคะ เราก็จะนำไม้กลัดมากลัดไว้เหมือนเดิมค่ะ โดยจะเสียบการกัดไม้นะคะ โดยจะเสียบไม้ด้านล่างนะคะ ทะลุขึ้นมาแล้วก็ กัด ตรงนี้ไว้นะคะ ก็จะได้แล้วกลีบบัว1อันค่ะ อีกครั้งนะคะ พับ 45 องศานะคะ มาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็พับเข้ามา ให้ได้ชิดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดนิ้วชี้ไว้นะคะ แล้วก็หักด้านขวามือของเราเข้าไปข้างใน แล้วก็ด้านซ้ายหักทับเข้ามานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เปิดช่องว่าง เปรียบเหมือนกลีบบัว แล้วดูด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกลีบบัวเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ใช้ไม้กลัดเหมือนเดิมค่ะ เสียบทะลุขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ เสียบทะลุขึ้นมาแล้วก็เสียบหักเข้าไปนะคะ อีกครั้งหนึ่งกลับไปด้านล่างเหมือนเดิม ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี้ด้านหน้าค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็เหมือนกลีบบัวเลยค่ะ ค่ะ หลังจากเราทำเป็นกลีบบัวนะคะ ได้จำนวนเพียงพอเท่ากับที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเข้าสู่การประกอบกระทงรูปแบบที่2กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราตัดส่วนเกินของใบตองออกก่อนนะคะ ให้เหลือประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำกระทงก็คือการเย็บแบบรูปแบบแรกนะคะ เป็นฐานล้อมรอบก่อนนะคะ ชั้นแรกนะคะ เราค่อยจะนำเป็นรูปกลีบบัวมาใส่เป็นชั้นที่2นะคะ ใส่ชั้นแรกเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะดูเป็นมีมิติขึ้นมาอีกนะคะ ก็เหมือนเป็นลักษณะเหมือนดอกบัวนะคะ และถ้าให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็สามารถเล่นสีใบตองได้นะคะ สีเขียวแก่ผสมสีเขียวอ่อนได้นะคะ เพื่อความสวยงาม อันนี้ชั้นแรกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำกลีบบัวที่เราทำได้นะคะ เตรียมไว้นะคะ มาทำเป็นชั้นที่2นะคะ โดยเริ่มจากช่องว่างระหว่างใบตองกันก่อนเลยนะคะ กะไว้นะคะ ให้ตั้งฉากนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไม้กัดกัดเข้าไปค่ะ นำต่อประกอบกันให้เป็นลักษณะวงกลมเลยนะคะ กลีบซ้อนกลีบสลับกันไปเลยนะคะ และถ้าสำหรับเราต้องการ มีไม่ให้งานกระทงเรามีมิติสามารถซ้อนได้หลายรูปแบบนะคะ ก็ทำให้เป็นหลายๆชั้นได้นะคะ อันนี้เราจะทำแค่ ดอกบัว1ชั้น แล้วก็ชั้นล่างด้วยอีก1ชั้นนะคะ เป็น2รวมเป็น2ชั้นนะคะ ช่องว่างนะคะ แล้วก็จะล้อมรอบพอดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็ทำรูปแบบของกลีบบัวที่เราได้นะคะนำมาล้อมรอบกระทงก็คือเป็น2ชั้นด้วยกันนี่คือชั้นที่1นะคะนี่ชั้นที่2นะคะ ค่ะต่อมาค่ะเราเริ่มใส่ดอกไม้เลยนะคะ ช่องว่างตรงกลางตรงนี้เราจะใส่ดอกไม้เข้าไปนะคะ เริ่มจากจุดกึ่งกลางเลยนะคะ ต่อด้วยล้อมรอบเลยค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ดอกไม้ย่อยสลายง่ายนะคะ และที่สำคัญเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ช่วยกัน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้ด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลำดับสุดท้ายนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดค่ะ เป็นธูปกับเทียนนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์การขอขมา พระแม่คงคาแม่น้ำนะคะ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยของเรามาแต่ยาวนานเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือกระทงแบบที่2นะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามเปรียบเทียบกันนะคะ สวยทั้งสองแบบนะคะ แต่ว่า จะสวยแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ ความแตกต่างความสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ เรียบๆนะคะ ดูไปก็จะคล้ายๆกับดอกไม้นะคะ แล้วก็ มีความสวยงามมีหลายชั้นด้วยกันนะคะ เปรียบเสมือนกลีบดอกไม้นั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะอันที่สองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนดอกบัวนะคะ ซึ่งก็เป็นดอกไม้ที่ใช้ในพิธีทางศาสนานะคะ แล้วก็เป็นมงคลต่อชีวิตด้วยค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองไปฝึกทำดูนะคะและที่สำคัญค่ะลอยกระทงปีนี้มาร่วมลอยกระทงเพื่อพ่อหลวง ช่วยกันอนุรักษ์สายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่พระองค์ท่านได้ทรงให้ความเมตตานะคะกับชาวไทย ในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ ทรัพยากรน้ำให้คู่อยู่กับคนไทยตลอดไปค่ะ